ช่อง Tam Jai To Day บทที่1179เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น หลินหยุนรีบพูดทันทีเย่เอ๋อฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าออกมาบ่อยๆฉันอยากจะให้คุณอยู่กับฉันนานๆหน่อย เย่เยว่าพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นอันที่จริงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยไม่มีโลงศพคริสตัลแล้ว ถึงแม้ฉันจะอยู่ในจี้หยกก็ไม่มีประโยชน์ เพราะมันช่วยอะไรมากไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อหลินหยุนได้ยินคำพูดเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกเศร้าทันที ผ่านไปสักพักเขาเงยหน้าขึ้นมามองเย่เยว่าและถามในความคิดของฉันร่างแยกนี้ของเธอ น่าจะอยู่ได้อีกไม่เกิน10 ปีแล้วใช่ไหม เย่เยว่าพยักหน้าเธอเป็นคนใจกว้างและไม่ได้สนใจเรื่องนี้ หยุนจุดประสงค์ที่ฉันสร้างร่างแยกนี้ขึ้นมาก็เพื่อรอคุณ ในเมื่อฉันรอจนได้เจอคุณฉันก็พอใจมากๆแล้ว ร่างแยกนี้ก็ถือได้ว่าทำภารกิจของมันจนสำเร็จแล้ว ขอแค่คุณปลอดภัยดีฉันก็ไม่ได้คาดหวังอย่างอื่นแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้ยังเหลืออีกหลายปีไม่ใช่เหรอมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้ว หลินหยุนถอนหายใจและพูดแต่เวลามันน้อยเกินไป เย่เยว่าเผยรอยยิ้มออกมาเธอใช้สองมือกอดเอวของหลินหยุนไว้ ใบหน้าที่งดงามและอ่อนโยนของเธอซบตรงหน้าอกของหลินหยุน ฉันเห็นคุณกำลังตามหาสมบัติทั่วฟ้าดินคุณจะเอามันมาสร้างยาทองหวูสร้างใช่ไหม ใช่แล้ว หลินหยุนถอนหายใจเบาๆและพูดบทเรียนที่ฉันเคยเจอเมื่อชาติที่แล้ว มันเจ็บปวดมากๆชาตินี้ฉันจะต้องสร้างหลักฐานที่มั่นคง ดังนั้นถึงแม้ยาทองระดับเทพจะยากลำบากฉันก็ตัดสินใจจะเลือกทางนี้ เย่เยว่าหัวเราะเบาๆและพูดฉันรู้ว่าคุณต้องเลือกเส้นทางนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นก่อนที่ฉันจะจากไป ฉันได้เตรียมสมบัติทั่วฟ้าดินบางส่วนเอาไว้ให้คุณ หลินหยุนอึ้งไปชั่วครู่จากนั้นเขาก็พูดด้วยความดีใจเย่เอ๋อคุณพูดเรื่องจริงใช่ไหม เย่เยว่าพยักหน้ามันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว แต่ฉันมีเพียงแค่3อย่างเท่านั้น มันคือสมบัติทั่วฟ้าดินที่ล้ำค่าที่สุด ฉันเอาของเหล่านั้นเก็บไว้ในเขตว่ามในสำนักหยุนเยเว่คุณสามารถไปหาของเหล่านั้นได้ทุกเมื่อ สิ่งของที่คุณต้องการในภายหลังคุณคงต้องหามันด้วยตัวเองแล้ว จิตใจของหลินหยุนรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันทีนี่คือภรรยาแสนดีของเขา ถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้อะไรเลย แต่เธอก็นึกถึงตัวเองตลอดเวลา หลินหยุนกอดเย่เยว่าไว้ในอ้อมกอดอย่างแน่นๆ ทั้งสองคนกอดกันอย่างเงียบๆและมีความสุขกับความอบอุ่นที่มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้น ผ่านไปสักพักหลินหยุนเอ่ยปากพูดอีกครั้งเย่เอ๋อคุณรู้ไหมฉันหาคุณมาโดยตลอดและพยายามหาร่องรอยบางอย่างที่คุณทิ้งไว้ด้วย คุณรู้ไหมตั้งแต่ฉันรู้ว่าคุณกลับชาติมาเกิดบนโลกมนุษย์เหมือนกับฉันและคุณก็ยังมีชีวิตอยู่จิตใจของฉันตื่นเต้นและดีใจมากๆเย่เยว่าพยักหน้าและพูดด้วยความอ่อนโยนตั้งแต่ฉันพบว่าตัวเองยังไม่ตายและกลับชาติมาเกิด ฉันก็ออกตามหาคุณตลอดเวลาแต่ไม่ว่าฉันจะออกตามหายังไง ฉันก็หาคุณไม่พบ แต่ฉันมั่นใจในเมื่อฉันยังสามารถรอดชีวิตมาได้คุณก็น่าจะรอดชีวิตเหมือนกัน ดังนั้นฉันก็เลยพยายามฝึกฝนให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้น และฉันก็เหลือเบาะแสบางอย่างเอาไว้ ฉันหวังว่าสักวันคุณจะพบมัน และหาฉันจนเจอ หลินหยุนถอนหายใจและพูดสวรรค์มีตาจริงๆในที่สุดพวกเราก็ได้พบหน้ากัน ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นร่างแยกของเธอก็ตาม แต่ฉันก็รู้สึกพอใจมากๆแล้ว ขณะพูดดวงตาของหลินหยุนเป็นประกายเขาใช้มือสัมผัสใบหน้าอันสวยงามของเย่เยว่า และถามด้วยความสงสัยใช่แล้วเย่เอ๋อ เมื่อก่อนตอนที่ฉันอยู่ด้านนอกโลกคุณชางฉันเคยหาเจอเบาะแสหนึ่งที่คุณทิ้งเอาไว้ คุณเหลือคำพูดหนึ่งประโยคไว้ตรงนั้น ประโยคนั้นคือบางทีการมีชีวิตอยู่มันน่ากลัวกว่าความตายคำพูดนี้หมายความว่ายังไงฉันคิดยังไงก็ไม่เข้าใจ เมื่อได้ยินหลินหยุนถามถึงประโยคนี้ทำให้ร่างกายเย่เยว่าสั่นไหวเล็กน้อยสายตาของเธอมีความประหม่าเล็กน้อย เธอรีบส่ายหัวและพูดไม่มีอะไร เพราะตอนนั้นฉันตามหาคุณมาหลายปีแต่ไม่เคยได้ยินเบาะแสของคุณเลยตอนนั้นฉันก็เลยรู้สึกเศร้าและเขียนประโยคนั้นเอาไว้เฉยๆหลินหยุนพยักหน้า เขาใช้นิ้วมือลูบจมูกอันโด่งของเย่เยว่าและพูดด้วยรอยยิ้มเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ฉันจะบอกให้คุณรู้ถึงแม้ฉันจะเสียชีวิตไปแล้วคุณก็ต้องมีชีวิตอยู่ให้ดีๆ ถ้าคุณกล้า ในขณะที่หลินหยุนยังไม่ทันได้พูดประโยคนี้จบจู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เย่เยว่าที่อยู่ในอ้อมอกของเขาจู่ๆร่างกายของเธอก็มีพลังแห่งความตายปะทุออกมา สีหน้าของเย่เยว่าก็ตกใจมากๆเหมือนกัน เธอรีบผลักหลินหยุนออกไปเธอขยับถอยหลังทันทีในเวลาเดียวกัน ก็มีเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น เย่เอ๋อ หลินหยุนตะโกนออกมาทันทีเขากำลังจะพุ่งไปข้างหน้าทันที แต่เย่เยว่ากลับตะโกนออกมาทันทีห้ามเข้ามา หลินหยุนรู้สึกตกใจมากๆเขาถามด้วยความเป็นห่วงเย่เอ๋อเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่คุณยังมีอายุขัยอีกหลายปีไม่ใช่เหรอทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ใบหน้าอันงดงามของเย่เยว่าตอนนี้ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอหายใจอย่างยากลำบาก ร่างกายของเธอค่อยๆกลายเป็นก้อนหินหลังจากกลายเป็นก้อนหินแล้วมันก็เกิดรอยร้าวจำนวนมากทันที หยุน ขอโทษด้วยเย่เอ๋อคงอยู่กับคุณไม่ได้อีกแล้ว ห้ามตามหาฉันเด็ดขาด แกรก แกรกแกรกแกรก ร่างกายของเย่เยว่าแตกสลายทันทีหลังจากนั้นก็กลายเป็นผุยผงและหายไปทันที ตูม จากนั้นจี้หยกรูปพระจันทร์เสี้ยวที่อยู่ในร่างกายของหลินหยุนก็ระเบิดเป็นเสียงทันที เย่เอ๋อหลินหยุนตะโกนด้วยความเจ็บปวด เขากลายเป็นคนบ้าคลั่งทันที มีเสียงตุ๊บดังขึ้นทันทีประตูห้องโดนถีบจนเปิดออกทันทีซิงเฟยรีบพุ่งเข้ามา เมื่อมองเห็นหลินหยุนกำลังบ้าคลั่งทำให้เธอตกใจจนหน้าซีดทันที เธอรีบพุ่งเข้ามาและกอดหลินหยุนไว้ในอ้อมอก หลินหยุน หลินหยุน คุณเป็นอะไรเหรอ คุณตั้งสติหน่อยได้ไหม ร่างกายของหลินหยุนสั่นเทาไปหมดสีหน้าของเขาดูแย่มากๆเขาเบิกตากว้างและพูดพึมพำไม่หยุด เย่เอ๋อ เย่เอ๋อ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เย่เอ๋อจะต้องเจอเรื่องอันตรายอย่างแน่นอน ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอน ดูเหมือนหลินหยุนจะเสียสติไปแล้ว ซิงเฟยพยายามเขย่าร่างกายของเขา หลินหยุน คุณตั้งสติหน่อย เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนี้ภายในห้องเต็มไปด้วยพลังแห่งความตายอันมหาศาล ดูเหมือนหลินหยุนกำลังฝันร้ายอยู่ ร่างกายของเขาสั่นไหวอย่างหนัก และเขาก็พูดพึมพำคำพูดที่เธอฟังไม่รู้เรื่องออกมา ซิงเฟยคิดไม่ออกจริงๆเกิดเรื่องไม่ดีอะไรกับหลินหยุนกันแน่ ผ่านไปนานมาก ดูเหมือนหลินหยุนจะสงบสติอารมณ์ได้ เขาหันหน้าไปมองซิงเฟย เขาค่อยๆเอามือของซิงเฟยออกจากร่างกายของตัวเอง สีหน้าของหลินหยุนเคร่งขรึมมากๆเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นเหมือนมาจากนรกคุณออกไปก่อนฉันไม่เป็นไรแล้ว ซิงเฟยตกใจมากๆเธอถามด้วยความกังวลคุณแน่ใจว่าไม่เป็นไรแล้วเหรอ หลินหยุนพยักหน้า ฉันไม่เป็นไรแล้ว ถึงแม้ซิงเฟยจะมีนิสัยดื้อและไม่ฟังใครแต่ตอนนี้เธอก็มองออกแล้วหลินหยุนไม่อยากจะพูดอะไรเลย เธอรีบลุกขึ้นทันทีและเดินออกจากห้องพักของหลินหยุนทันที หลังจากซิงเฟยออกไปแล้วหลินหยุนทรุดตัวลงบนพื้นทันทีสีหน้าของเขาดูแย่มากๆเย่เยว่าจะต้องเจอเรื่องอันตรายอย่างแน่นอน และเธอยังพูดว่าห้ามตัวเองไปตามหาเธอด้วย หลินหยุนไม่กล้าคิดเลยมันต้องเป็นเรื่องอันตรายมากแค่ไหนเย่เยว่าถึงไม่อยากให้เขาไปตามหา ช่อง Tam Jai To Day บทที่1180คำบัญชาชำระล้าง หลินหยุนรู้สึกกังวลใจมากๆแต่ตอนนี้ความรู้สึกเหล่านี้กลับโดนเขาระงับเอาไว้ ไม่ว่าเขาจะกังวลใจมากแค่ไหนมันก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เขาทำได้แค่ฝึกฝนให้ตัวเองมีพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้น เย่เอ๋อคุณต้องรอจนกว่าฉันจะหาคุณเจอนะ ถ้าหากหลินหยุนไม่กล้าคิดต่อไปแล้ว ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหนหลินหยุนพยายามระงับอารมณ์จนทำให้ตัวเองสงบลง หลินหยุนถอนหายใจยาวๆเขากัดฟันและพูดในใจเรื่องทั้งหมดคงต้องรีบจัดการให้เสร็จโดยเร็วและฉันต้องพยายามฝึกฝนให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นเร็วๆด้วย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ สีหน้าของหลินหยุนเคร่งขรึมมากๆและเดินออกจากห้อง หลินหยุนเดินไปหาซิงเฟยและเอ่ยปากพูดไปกันเถอะ พวกเราไปสำนักสุริยันตอนนี้เลย ซิงเฟยรีบถามทันทีคุณแน่ใจเหรือว่าตัวเองไม่เป็นอะไร ท่าทางของหลินหยุนเมื่อสักครู่ทำให้เธอตกใจมากๆหลินหยุนพยักหน้าและพูดฉันไม่เป็นไรแล้ว ซิงเฟยรู้สึกโล่งอกทันทีและพูดคุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วอย่างไรก็ตามเย่เอ๋อที่คุณพูดถึงเมื่อสักครู่คือใครกันแน่ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งทำไมห้องพักของคุณถึงมีพลังแห่งความตายมากขนาดนั้น หลินหยุนไม่ได้ให้คำตอบกับเธอแต่เขาพูดอีกครั้งพวกเราควรไปสำนักสุริยันแล้ว ขณะพูดเขาก็หันหลังและเดินจากไปทันที ซิงเฟยพูดด้วยความรีบร้อนรอฉันด้วย ฉันคิดว่าคุณมีปัญหาอยู่ สมองของคุณมีปัญหาอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ฉันก็เคยบอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงแม้คุณจะมีพลังที่แข็งแกร่งมากๆแม้แต่ท่านเท่ายันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณ ถึงแม้คุณจะสามารถต่อสู้กับผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักสุริยันกับทูตวิญญาณที่หนึ่งของวิหารผนึกวิญญาณพร้อมกันได้ อย่างไรก็ตาม คุณอย่าคิดว่าตัวเองไร้เทียมทานได้ไหม เจ้าสำนักสองคนของสำนักสุริยันนั้นแข็งแกร่งมากๆคุณคิดว่าตัวเองสามารถต่อสู้กับพวกเขาได้เหรอ ถ้าคุณแค่อยากจะทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวไม่อยากให้พวกเขาลงมือกับตระกูลฉิน ฉันมีวิธีที่ดีกว่านี้ ดวงตาของหลินหยุนเปล่งประกายทันทีจากนั้นเขาก็เอ่ยปากพูดความหมายของคุณคือมีวิธีที่ฉันไม่จำเป็นต้องออกหน้าเหรอ ซิงเฟยรีบพยักหน้าทันทีและพูดใช่แล้ว พวกเราแค่ให้คนส่งจดหมายหนึ่งฉบับไปให้สำนักสุริยันก็พอแล้ว ถ้าพวกเขายังกล้าลงมือทำร้ายตระกูลฉินอีก ถ้างั้นคุณก็ลงมือสังหารลูกศิษย์วัยรุ่นทั้งหมดของสำนักสุริยันเลย เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ดวงตาของหลินหยุนเปล่งประกายทันทีมันเป็นวิธีที่ดีมากๆตอนนี้เขาอยู่แดนยาทองระดับหนึ่ง ถ้าต้องเผชิญหน้ากับรองเจ้าสำนักของสำนักสุริยันเขามั่นใจว่าตัวเองสามารถต่อสู้กับเขาได้อย่างสูสี ถึงแม้ไม่สามารถสังหารอีกฝ่ายได้แต่ก็สามารถทำให้อีกฝ่ายเกิดความหวาดกลัว แต่ถ้าเจ้าสำนักใหญ่ของสำนักสุริยันปรากฏตัวเขาคงไม่มีโอกาสเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินหยุนก็พยักหน้าและพูดทันที งั้นก็ทำตามวิธีของคุณละกัน ยังมีอีกเรื่องหนึ่งหลินหยุนไม่อยากจะมีปัญหาเพิ่มอีกเขาอยากจะรีบกลับไปสำนักหยุนเยเว่ไปเอาสมบัติทั่วฟ้าดิน3ชนิดที่เย่เยว่าเหลือไว้จากนั้นเขาก็จะเก็บตัวฝึกฝนพยายามฝึกฝนให้พลังของตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้น ตอนนี้สำหรับเขาไม่มีเรื่องอะไรที่สำคัญไปกว่าการฝึกฝนให้ตัวเองมีพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้นแล้ว เมื่อเห็นหลินหยุนตอบตกลงในที่สุดซิงเฟยก็โล่งอกและพูดขอบคุณฟ้าดิน ในที่สุดคุณก็ไม่ได้คิดที่จะส่งตัวเองไปตายแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้พวกเราก็ไปกันเถอะ หลินหยุนถามด้วยความสงสัยไปไหนเหรอ ซิงเฟยขมิบปากและพูดไปหาคนส่งจดหมายไง สำนักสุริยันเป็นหนึ่งใน18สำนักเต๋าคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถไปส่งจดหมายฉบับนี้ได้อยู่แล้ว แต่เรื่องนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย ในเมืองสุริยันมีคนจำนวนมากที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสำนักสุริยัน พวกเราไปหาคนพวกนี้สักคนไปส่งจดหมายก็ได้แล้ว หลินหยุนพยักหน้าทันที มันเป็นอย่างที่เธอพูดจริงๆความคิดส่วนใหญ่ของตัวเองก่อนหน้านี้เขาคิดแต่เรื่องฝึกฝนพลังให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นกับเรื่องของเย่เยว่าเท่านั้น แต่เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย ทั้งสองคนออกจากโรงเตี๊ยมหลินหยุนมองไปที่ซิงเฟยและถามพวกเราจะไปหาคนส่งจดหมายได้ที่ไหน เมื่อซิงเฟยได้ยินคำถามนี้เธอตอบด้วยความมั่นใจเรื่องนี้คุณวางใจได้ตามฉันมาก็ได้แล้ว ทั้งสองคนเดินอยู่บนตลาดในตลาดมีผู้คนจำนวนมากสัญจรไปมา เมื่อเทียบกับหลินหยุนแล้วซิงเฟยนั้นดึงดูสายตาผู้คนจำนวนมาก ขณะที่ทั้งสองคนเดินอยู่จู่ๆก็มีเสียงระฆังดังขึ้นไม่รู้ว่ามันดังมาจากไหน เมื่อได้ยินเสียงระฆังทำให้ทุกคนหยุดเดินทันที หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงที่สองเสียงที่สามตามมา เสียงระฆังดังต่อเนื่อง มันดังทั้งหมด6ครั้งถึงจะสิ้นสุด หลังจากเสียงระฆังหยุดแล้วมีลูกศรโลหิตพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากทิศเหนือ แสงสีแดงเต็มท้องฟ้ามันปกคลุมฟ้าดินราวกับมันพุ่งออกมาจากความว่างเปล่าและมียันอักษรคำบัญชาชำระล้างด้วย เมื่อมองเห็นลูกศรโลหิตอันนี้ทำให้ทุกคนตกใจและอุทานออกมา โอ้พระเจ้า มันคือคำบัญชาชำระล้าง มันคือคำบัญชาชำระล้างที่มีเสียงระฆังดังขึ้น6ครั้ง ดูเร็วๆ ตรงกลางยันอักษรคำบัญชาชำระล้างมีชื่อคนปรากฏแล้ว หลินหยุน เขาเป็นใครกันแน่ ถึงสามารถทำให้สำนักสุริยันประกาศคำบัญชาชำระล้างที่มีเสียงระฆังดังขึ้น6ครั้งด้วย ครั้งนี้เขาต้องตายอย่างแน่นอน คุณพูดไร้สาระมากๆทุกครั้งที่คำบัญชาชำระล้างปรากฏคนคนนั้นจะต้องโดนสังหารอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสำนักสุริยันไม่ได้ประกาศคำบัญชาชำระล้างมานานแค่ไหนแล้ว คงจะมี100 ปีแล้วมั้ง ภายในเวลาอันสั้นทุกคนในเมืองสุริยันต่างสนทนาเรื่องนี้ทันที สุริยันคำบัญชาชำระล้าง เอาไว้จัดการกับศัตรูของสำนักสุริยันมันคือคำบัญชาชำระล้างที่มีรางวัลด้วย เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นคำบัญชาชำระล้างจะปรากฏ ระดับที่ไม่เหมือนกันรางวัลที่ได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของเสียงระฆังที่ดังขึ้น เสียงระฆังยิ่งเยอะระดับก็จะยิ่งสูง ระดับที่สูงที่สุดก็คือระดับที่9ในเวลานี้สีหน้าของซิงเฟยเปลี่ยนไปทันทีเขารีบพูดกับหลินหยุนเบาๆคำบัญชาชำระล้างที่มีเสียงระฆัง6ครั้งครั้งนี้แย่แล้ว หลินหยุนกลับไม่ได้สนเรื่องนี้เขาถามเบาๆคุณรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ ซิงเฟยพยักหน้าและพูด มันคือคำบัญชาชำระล้างของสำนักสุริยัน ตอนนี้เธอรีบอธิบายให้หลินหยุนฟังทันที หลินหยุนพยักหน้าและพูดเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างไรก็ตาม มันสามารถหาฉันเจอเหรอ เมื่อหลินหยุนเพิ่งพูดจบเขาสัมผัสได้ทันทีดวงจิตของตัวเองเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยทำให้เขาขมวดคิ้วทันที มีตราสายเลือดที่มองไม่เห็นกำลังจะประทับอยู่ในดวงจิตของตัวเอง เขารีบใช้พลังของตัวเองและเก็บดวงจิตของตัวเองทันที แต่ตราสายเลือดที่มองไม่เห็นนั้นยังคงพยายามจะประทับในดวงจิตของเขา หลินหยุนเปล่งเสียงไม่พอใจออกมา จากนั้นเขาก็ปิดกั้นดวงจิตทั้งหมดของตัวเองทำให้ตราสายเลือดประทับในดวงจิตของเขาช้าลง ซิงเฟยหายใจลึกๆหนึ่งครั้งสีหน้าของเธอเคร่งขรึมมากๆและพูดตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหม หลินหยุนพยักหน้าและพูดฉันรู้แล้ว มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆคำบัญชาชำระล้างอันนี้สามารถใช้พลังสายเลือดของคนที่ตายไปแล้วประทับลงในดวงจิตของคนที่สังหารเขา ถ้ามันประทับสำเร็จมันก็คงจะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถปกปิดได้ เมื่อถึงตอนนั้นถ้ามีคนพบเห็นพวกเขาก็จะสังเกตเห็นได้ทันที เขาก็คือคนที่สำนักสุริยันต้องการ วิธีไล่ล่าสังหารแบบนี้ของพวกเขา ถ้าจะพูดว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากๆก็พูดได้ แต่ในสายตาของหลินหยุนมันก็แค่นั้นเอง แต่วิธีการใช้สายเลือดของคนที่ตายเพื่อค้นหาศัตรูของเขา เมื่อชาติที่แล้วตอนที่หลินหยุนอยู่ในโลกบำเพ็ญเซียนเขาเคยเห็นมาเยอะแล้ว โดยทั่วไปจะเป็นลูกศิษย์อัจฉริยะที่เป็นวัยรุ่นเมื่อพวกเขาออกจากตระกูลหรือสำนักและออกเดินทางไปด้านนอกร่างกายของพวกเขาก็จะมีตราประทับที่สามารถติดตามได้ เมื่อพวกเขาเสียชีวิตก็จะใช้วิธีนี้เพื่อตามหาฆาตกร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ